สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะเก็บกินเองเนาะทำยังไงให้พืชผักสวนครัวของเรามีรสชาติดีกรอบอร่อย เราจะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าว น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยวเนาะเราหมักเอาไว้ 5 วันถึง 7 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะไปดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะเขย่าขวดก่อนเนาะเราเตรียมน้ำไว้ 5 ลิตรค่ะ เราจะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเรานะคะ 1 ช้อนโต๊ะยายปังก็จะใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้รดได้หมดเลยค่ะ เราก็จะใช้รดนะคะ สัปดาห์ละ 2 หรือ 3 ครั้งค่ะ ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะ พืชผักโตไวลำต้นแข็งแรงค่ะ ใบเขียวใบงาม มาดูผักชีที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้ค่ะ ต้นใหญ่มากเลย รากก็ใหญ่ด้วยนะคะลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงามค่ะ ต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้ก็เจริญงอกงามได้ดีนะคะ โตไวค่ะทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะยายปังก็ตัดไปกินแล้วนะคะรอให้เขางอกขึ้นดูว่าเขาจะงอกได้ยาวแค่ไหนเนาะใบเล็กๆแบบนี้เก็บกินได้ครั้งหรือ2ครั้งค่ะ ยอดอ่อนๆของเขา เราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ที่เราผสมเอาไว้เนาะใช้ฉีดพ่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราจะฉีดพ่นที่ใบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือเราจะเทราดรดลงดินก็ได้ค่ะบำรุงง่ายๆนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเร่งเขียวเร่งงามทำให้พืชผักของเรานะคะ มีรสชาติกรอบอร่อยค่ะ ลองบำรุงดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ